นี้ธาตุที่2ค่ะธาตุน้ำนะคะถ้าสมมุติว่าธาตุน้ำคุณพร่องคุณจะเป็นโรคอะไรมาดูกันนะคะ ก็คือคุณนะคะจะมีอาการนะคะ ในร่างกายของคุณนะคะของเหลวในร่างกายของคุณน่ะจะทำให้คุณนะคะ เป็นหวัดง่ายมีเสมหะนะคะระบบปัสสาวะคุณไม่ดีนะคะคุณจะเป็นคนที่ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวงเป็นโรคในช่องท้องนะคะใครที่ ธาตุพร่องในเรื่องของธาตุน้ำในร่างกายนะคะเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำสมมตินะคะถ้าเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำแต่ดันธาตุพร่องอย่างเงี้ยค่ะธาตุน้ำดันพร่องมันจะทำให้คุณนะคะ เป็นเกี่ยวกับแบบลำคอมีเสมหะบ่อยมากหรือว่าเป็นคนที่ปัสสาวะแบบบางคนก็ปัสสาวะไม่ออกบางคนก็ปัสสาวะบ่อยมากวันหนึ่งประมาณ 10-20 หรือในเรื่องของ ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวง ช่องท้องก่อให้เกิดแบบนะที่